สบายดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ วันนี้นะคะน้องตุ๊กตาก็จะพาทุกคนมาดูต้นที่แม่ใช้ต้มนะคะ ซึ่งหลายๆคนน่าจะรู้กันดีว่าแม่คูณเป็นโรคเบาหวานใช่ไหมคะ แล้วแม่คูณนะคะรักษายังไงบ้างนะคะ หลายๆคนก็ถามมาว่าแม่แม่คูณยังกินยาที่แบบ อ่าแบบหมอให้อะไรไหมแม่คุณไม่ได้กินยาที่หมอให้ค่ะ แต่ว่าแม่คุณจะกินยาแบบพื้นบ้านด้วย แล้วก็บวกกับยาที่แบบช่วยลดเบาหวานตามที่แบบแม่เคยสั่งแม่เคยกินอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแม่ไม่ได้แบบกินแบบรับยา แต่ว่าแบบแม่ก็จะกินแบบยาที่แบบช่วยลดเบาหวานอาการอะไรต่างๆค่ะ แล้ว วันนี้นะคะก็เลยอยากจะมาให้ทุกคนดูค่ะ อันนี้จะเป็นไม่รู้ว่าหนูหนูไม่รู้ว่าอยู่ที่ไทยอ่ะมีไหมค่ะ ไอ้ต้นข้างหลังหนูอะค่ะ คือตอนแรกมันขิวมากหนูก็บอกแม่ทำไมไม่ตัดมันทิ้งอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งหนูไม่รู้ว่าแม่ต้มกิน หนูมารู้ทีหลังเนี่ยเพิ่งมารู้ว่าแม่ใช้ต้นนี้แหละค่ะ ต้มกินค่ะ อืม ต้มกินค่ะ เพราะว่าแม่คือ เป็นโรคเบาหวานแห้งนะคะ บางคนบอกว่าห้ามให้แม่เป็นแผลนะอะไรเงี้ยค่ะ คือแม่เป็นเบาหวานแห้งนะคะ ถ้าเป็นเบาหวานเปียกก็ถ้าเป็นแผลก็จะนานหายใช่ไหมคะ อันนี้แม่เป็นเบาหวานเปียกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่แบบแม่ใช้แบบตัดเอาไปต้ม แต่ว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ เขาก็แบบขอแม่แบบขอขอแบบเอาไปต้มกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่ามันดีมากๆเลย ส่วนมากคนเป็นเบาหวานเขาก็จะแบบไปฉี่บ่อยใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่าแบบแม่ก็แบบ ตั้งแต่แม่กินแม่ก็แบบแม่ว่าเอ้ยดีขึ้นนะแบบแบบไม่ได้ไปฉี่บ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะต้นมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ แม่บอกว่ามีคนแม่บอกว่าอ่า แม่ต้องปล่อยให้มันแก่ๆนะคะ แล้วแบบเอามาเล็กมันไปปลูก ก็มีคนมาขอนะคะ ก็มีคนมาขอ แต่ว่าต้นมันก็จะขิวๆแบบแบบจังไดบุมันขิวอีหลีเด้ อันนี้ก็จะเป็นดอกของมันนะคะ ก็ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งหนูไม่รู้ว่าที่ที่ไทยอะมีไหมอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เอาเอาไปปลูกได้เด้นี่ แกนมันนี่ วันนี้ท้องฟ้าแบบดูแบบเหมือนฝนจะตกนิดนึงนะคะ แต่ต้นมันขิวมากเลยนะคะ ขิวแบบขิวขิว ขิวแบบขิวมากขิวแบบ คือ ขิวขิวติดมืออะทุกคนเข้าใจบ่มันขิวติดมือเลยเดี๋ยวนี้ขิวค่ะขิวแน่ นั่นแหละ อันนี้เป็นต้นที่แบบอีแม่เพิ่งกินต้มเบาหวาน และวันนี้นะคะน้องตุ๊กตาก็จะทำซุปหน่อไม้นะคะ วันนี้กลับมาจากนาเนาะกลับมาบ้านกลับมาบ้านมาลาวเพื่อใดนี้ ต้องไปช่วยงานพ่ออยู่นาตลอดเลย แล้วเมื่อนี้ก็เลยแบบหาหน่อไม้มาหน่อไม้เป็นหน่อไม้ตามทางเลยทุกคนน้องตุ๊กตาหาหน่อไม้มาละก็เลยสิมาเฮ็ด ตอนสวยนะเฮ็ดแกงไปแล้วล่ะน้องตุ๊กตาหามาหลายก็เลยตอนแรงนี่สิเฮ็ดเป็นซุปหน่อไม้เด้อไปเดี๋ยวเฮ็ดซุปหน่อไม้กินแลงนำกัน จังใดก็อย่าลืมบอกน้องตุ๊กตาเลยเด้อว่าอยู่ไทยอะมีบ่แล้วคนไทยก็กินอยู่บ่ เก็บผักก่อน เดี๋ยวเราต้องข้างต้มนอกขึ้นอีกเลยนี่ เพราะรู้สึกว่านอกมันยังบ่หันแบบอาหารมันยังคมๆอยู่ เราเราจะเอาใบแบบนี้ บางทีเราจะเก็บยอดมันแบบนี้ อันนี้เอาไปใส่อันซุปหน่อไม้นะแซ่บแซ่บทุกคน ไผ่บ่เคยกินนะต้องลองเด้อเอิ้นหอมเฮือด แม่นบอกว่าบ่แน่ใจ ลืมซื้อละโดนละบ่ได้กินซุปหน่อไม้นะ โดนละ สิเด็ดเอายอดมันก็โอ้ยอีต้นมันเอาไว้ให้มันใหญ่แน่ เก็บเอาใบแก่แบบนี้แบบไปซอยๆใส่ ให้มันหอมมันหอมอีหลีทุกคนแบบมันเวลาเขาใส่แล้วเขากินแล้วรู้สึกว่า หอมแซ่บสินะ มะเขืออีแม่กรอบกรอบเลยมะเขือนี่นะกรอบขนาด โอ้ไปเก็บผักอันนี้มาพี่เขาตี ดังซ่องหม้อก็ได้เดี๋ยวดังอีกหม้อหนึ่ง อันนี้ที่นี่บอก ล้างอะไร
เออเอาตังค์เอามาเสียมามีเขาเลย
พี่ค่ะค่ะทำไมกล้องมันดูแบบเสิร์สายคันป่านนี้เนาะ วีข้าวก่อนจังเห็ดซุปหน่อไม้
เริ่มกินแล้วเริ่มจับเวลาได้เลย ขอบคุณครับ อ๋อตุ๊ก คือไฟไหม้หม้อ
ว้าว อืม เต็มหน้าเต็มตา
เออจับใบเชือกเราขั้นขัน ขันขนาดเลย
ใบยัง
จับเชือกนะ
ว่าเออมันคันได้มาเพื่อ มันคันมือ
ไปเอาเองเลย ลูกเอาเองเลยนะ ตัดเชือก
บนระบายลงท้าที่เธอ แบกภาระสูงเกิน ได้แค่นี้ อาชิโนมาเดอาพึงโบดาบาเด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  <laughs> มืออื่นนี่นึงมาเพื่อก่อนมืออื่นมือทึกนึงเขา นี่สดหมดนะเอ้ยอู้
เออกูยุ่งกูดีๆ เออเออกูยุ่งกูดี
ไอ้อู้จามแล้วแบบนี้นะ
ๆเออกูยุ่งกูดีๆนะ
กลับมาบ้านก็เป็นอีตุ๊ก เสื้อบอกทุกคนตอนอยู่ตอนตอนอยู่ไทยมีแต่คนเอิญน้องตุ๊กตาน้องตุ๊กตากลับมาบ้าน อีตุ๊กอีตุ๊กอีตุ๊ก มีแต่คนห้องอีตุ๊กอ่ะกลับมาบ้านอีตุ๊กอีตุ๊ก เท่เลยทุกคนอันนี้เรื่องเท่ใดแบบกลับมาบ้านของน้องอีตุ๊กอีตุ๊กตื่นนอนเลยนะถ้าอยู่ไทยแมันน้องตุ๊กน้องตุ๊ก ขนาดไอ้ปูยังห้องแบบตุ๊กตา ตุ๊กบ่มีคนห้องอีเลย เพราะว่าบ่มีรุ่นเดียวกันเลยมีแต่เอื้อยเบิร์ด <laughs> น้องตุ๊กตาเป็นน้องน้อยกว่าหมู่นะ คืออาจไปเรียนอยู่ไทยอะทุกคนน้องตุ๊กตาเป็นเป็นคนที่แบบอายุน้อยแบบอยู่แบบคนลาวเลยอายุน้อยกว่าหมู่เลย หลายๆคนก็บ่เชื่อว่าป้าอายุคือมาน้อยแท้ บางคนบ่เชื่อว่าอายุคือน้อยแท้ หรือบางทีไปอาจจะคิดว่าเขาเป็นคนเฒ่าแล้วหน้าตาเขาไปแล้ว
ไปซองห้ากูกาให้มันมันลักไปอาบน้ำมันตีนเปียกมัน
ว่าคุณกล้าไปนอนมีใจ
ลักไปผู้เดียวอีก
ปึ๊บ
หัว
อันนี้คือหน่อไม้ที่เราจะเฮ็ดซุปของมื้อนี้เด้อ นี่ เดี๋ยวน้องตุ๊กตาเอาใส่หม้อก่อนเพราะว่า เดี๋ยวเราสิเอาใส่หม้อเพราะว่าเราต้องต้มอีกเพราะว่ามันต้มบ่จืดนะ <laughs> ต้มบ่จืดดีก็เลยแบบต้องเอามาอันนั้นอีกเทื่อ
ได้เราเอาเอาล่ออยู่แค่ทาง
ฮะ
ล่ออยู่แค่ทาง
แม่ถ้ารอน้ำแคมทางนี่แหละ โอ้ไล่ให้ไล่มาแล้วเนาะตอนอันเฮ็ดแกงไปแล้วหอบหนึ่ง อ้อน้ำเต็มหน้าเลย
กินได้ยี่บ่
อืม ที่ทาง แบกภาระ สูงเกินเอง อัน
ใช่เลย
เฝ้าหาฟ้าหมอกัน พอมองงอมเข้าเมื่อกี้จะไปใส่แล้ว มา Thank you daddy
มาทอดกล้วยมือ มือกล้วยเนาะทอดกล้วยเนาะ
อืม
ก็ยังใส่ได้อยู่ ลืมกดให้
แบกภาระเขาใส่เผ็ดดิบจังแซ่บ จะหากินเผ็ดเก่งๆแหละ
โอ้ซอมคือใส่น้ำตาลอยู่
อันนี้แม่นว่ะ มันเผ็ดเบิดสำเนียงบ่
อืม
เสื้อบอกทุกคนมาเฮือนน้องตุ๊กตากินมังเผ็ดโคตรเก่งเลย เพราะว่าเมนูเฮาสไลเฮ็ดมักใส่มังเผ็ดดิบเนาะ บ่แม่นอย่างดอกอีพอตำเจียวทุกมื้อ เออแค่นี้คือเป็นอันนี้
ขี้ตูด เป็นขี้ตูดดิ
ตัวเพลงเนาะ
ลองไหมลูกบักดีไม่ไฟเนี่ย เห็นเห็นนาทีนะ
ตะเพงขนาด ฮูบอกไหมเนาะอันโรลินหับไปเอาอยู่ใส่
นี่วะ
อืมหักหัวไอ้มุดนี่แหละ
งัวเห่าก็
ว่า
อืมงัวเห่า
อ้าวตายแล้ว
คุณตาเราบูตอนนั้นคุยแล้วเขาตลอด เป็นคุณตามตัดไม้ไง
เสียบมักเพชรใส่มักเพชรปลูกมักเพชรมักเพชรคนมงไงเสื้อบอกเสื้อคนมงปลูกอ่ะนี่
คุณเพิ่มทอดเอาอีกคุณ
ฮะ
เออทอดเอาอีกคุณ
เอียง
ไม่นี่นะ
ทอส่วนสปีมบ่
เออ
เออกสิประมาณนี้แหละค่ะกันที่ทอทันสำนี้แหละ
เอามาใส่ซามาซิโดกันแล้วสิเลย
ลองเรือไป ลองหาทิศทาง นี่ ตึ๊บ อัพฟงฟ้าเด้ แต่ละมือแต่ละทีนะ
ดู YouTube ช่องของ ช่องของอ่าเด็กที่บ้านโพนม่วงไม่มีสาระเลย
ทำซุปหน่อไม้ค่ะ ไม่มีสาระแหละเบลอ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 จุ่มไทเกอร์อะไรนี่ไส้คือเบอร์เกอร์เว้ย
ใส่บักปีนะบ่
บ่แหละ บ่เป็นยำเนาะ เอาไปล้าง
ไม่เด้อ
เกอร์เกอร์มากอดก่อนตุ๊กมากินน้ำตุ๊กมากอดซื้อๆมา ย่านแต่เฮากินน้ำทุกคนเอ้ยยางบ่มาใกล้เขาเลย ก็ตุ๊กแพงเด้ตุ๊กกินฮอตเกอร์ก่อ
ซอกซื้อเครื่องเขาก็บ่มีเนาะ
ก็กินฮอตตุ๊กบ่ได้บ่ได้เครื่องนุ่งสองมาเลยบ่เครื่องนุ่งว่ะ โอ้เกอร์พวกตัวคุณแม่ตัวย่างคุณอ่ะ อื
มันจะตัวน้อยๆ
ม
ซอกซอกสามห้านก็บ่มี
ไปแล้วไปแล้ว
ปั่นให้เขากินได้ไล่
ไปแล้ว
กินหมด
แม่เอ้ยไปแล้วแม่เอ้ยจุ๊บมัน
ปั่นให้เอ้ยกินได้
อ่ะตุ๊กโซ่ขึงอะไรอ่ะป้าตุ๊กโซ่ขึงกันนะ
ปั่นให้เอ้ยมีนากินได้
อืมอืม เอฟ ซี บอกทำไมน้องตุ๊กตาทำตัวน่าเกลียดอย่างนี้ หยอกน้องทุกคนเอ้ยน้องกีทีแท็กเกอร์กีทีกีที
ว่าแต่ก็คิดที่คิดที่
เออเมื่อกี้นี่เขาตัวกินเลยมึงบอกว่าไปแล้วว่าจะ
มันไปยากมากเลยเหรอ
อืม ปกติมานี่สิเปาแลนมากอดแต่เมื่อนี้เพิ่งมีของกินเพิ่นบอกแลนมากอดเลยเพิ่นยันเพิ่นยันกินนำ
อ๋อมาคิดง่ายนะคิดว่าที่วอดมาคิดว่าง่ายไปไปไปเพื่อ
ซุปหน่อไม้ใส่มาลินไหมไป เอออ๋อ มันเป็นหู I know I เห็นแล้ว
ลูกจะมาเล็กน้อยเลย
เก็บเงินซื้อตู้เย็นให้แม่อยู่เด้อทุกคนเด้อทุกคนอย่ากดคำโฆษณาเด้อ อีต้นตู้เย็นอีแม่แห้งปะนี้ นี่เด้
เออเออเออ
หาปิดปิดให้ลุงเนี่ยแม่มันยังได้อยู่บ่นี่
ได้ห้ากระซื้อว่า
เอาแม่ซื้อมาเขาเด้อ
แต่ทุกเส้นป่ายมันก็มันบ่มีมันเป็นขึ้นนะ
ป้ามาลินไม้นะแม่ ซุปหน่อไม้ใส่มาลินไม้แซ่บ
ซุปหน่อไม้ซุปมารินไหม
อือซุปหน่อไม้ใส่มาลินไม้กระทือกระเด
วิ่งแล้ว
ทอดอันปิ้งไก่เด้อตำแก้ว
จะเธอตกใจยังกระทืบเลย
ทอดปีกไก่กับตำแจ่วซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้กับมักหน่อไม้
ซุปลิ้นไม้ใส่มากหน่อไม้
มักหน่อไม้
ซุปมากลิ้นซุปหน่อไม้ใส่มากลิ้นไม้ มากมากก็ทุกคนน้องตุ๊กตาเป็นคนนึงที่มักกินขม มักกินมักอ่าลิ้นไม้แบบกินกับแบบป่นโบป่นอ้อล่ามสินะอู้แซ่บ
โนแพมเลย
เออมีนาค่ะบ่มักบางคนบ่มักกินขมแต่น้องตุ๊กตามักกินขม เอามาหั่นตอนน้อยๆเฮาสิเอาไปใส่ซุปหน่อไม้แซ่บ
คอนตุ๊กเมื่อนี้เขาอะไรบอลตุ๊กเขาเขากินเป็ดบ่
ๆนะ ปิ้งเป็ดวะ
ยากบ่
เออบ่อยากฆ่าเป็ดอยู่เฮือน
เรียกว่าเยี่ยมเยียง
ฮะ
เรียกว่าเยียง
เฮ้ยเจ้าฆ่ากิโลแต่ว่าเฮา บ่อยากฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพราะว่าเฮา
ว้าวไปเที่ยวกับห้องค่ะ
บ่แล
เลิกฆ่าก็ได้เลยค่ะ
ฆ่าก็เฮากินเนาะบ่แลบ่เอา กินอย่างอื่นเอาซะ
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
ซื้อมาก็ได้
เกิดมามีทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย เกิดมาเป็นของกินของใช้ของ มนุษย์
ไม่เอา จะไม่จะไม่ใช่กับเรา เราไปเรียนมหาลัยส่งเราบรรลุแล้ว
ปอ บรรลุนิติภาวะว่ะ ภาวะซึมเศร้า
ยี่สิบพอดี โอ้ย
ตอนนี้กินอีกแซ่บๆตามมา
แซ่บอีกละ
อืม
อืมสิเจ็บท้อง
แซ่บ อืมเรามันน้ำลายไหล ใครกินยกมือขึ้นนี่อะไรคนเนี่ย
มันมีเลย พอแล้วใส่หลายมันสิขมเฮาใส่พอประมาณ
จะหมดได้ไหมกิน
บ่อีแม่ก็อีแม่อีแม่อุตส่าห์ซื้อมาตั้งสาวเอาไว้กลับในก็เอาไว้กลับมันอีกนะ นี่ไว้กลับ ไว้กลับป่นกลับลาบอู้ไว้กลับป่นเนาะมีแม่อีแม่ซื้อยังมาเนาะป่นปลาละกลับ
ที่ปานิน
เรียบร้อยค่ะ
หนึ่งบวกหนึ่งเป็น
สองสองบวกสองเป็นสี่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดสองบวกสองเป็นยี่สิบสอง
เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งก็ต้องเป็นหนึ่งเพราะว่า
ตักหน่อเอามาซีกค่ะ
อืม แกงคือสิขาดขาดอีกหนึ่งซุป
แกงอีกแล้วล่ะ แกงไปแล้วนะวันนี้
ไม่ได้กินแต่แกงไม้ปลายอู้เนาะ
เอ้ยอู้กับมื้อนี้กับน้องแกงหน่อไม้ละอีกละส่วนเราไปกินอีกละ
เออแกง
บ่มีหยังนะกับอันมาบ้านนี้ก็ไปอู้คำนี้ กินแต่หน่อไม้ น่าสิเป็นหน่อไม้ละบ่มีวิตามินหยังเลยนะ กินแต่นอกกับป่าเนาะว่าไปว่าหมาเนาะหน่อป่าไก่เนาะหน่อป่าซีนไก่หน่อป่าซีนไก่ผักประมาณเนี้ย
อืมปลาซีน
เบิ่งนอกเฮาอันนี้เป็น มารินไม้ที่เราจะใส่
ฟิลเตอร์หม้อก็มาเองจ้า
ที่จำ ไปต้น ไปเดี๋ยวตุ๊กตาปล่อยให้มันเย็นก่อนเด้อ เขาดูแลใครกว่าเจ้าด้วยซ้ำ
ว้า
ป้ากูกาไล่ไก่
มานี่แม่ มาบอก
คันอีพ่ออยู่ไหมอีพ่อให้ได้หันกูกาอย่าให้อย่าให้อีพ่อเห็นเด้อ
แม่ไม่เข้าน่ะ
คูกาจะไว้กระทืบอีพ่อให้แหละ
มันไล่ยอก
ยอกกับคุ้งไก่บ่ยอกนำ
ไล่อยู่หน้า มานี่มานี่ บอกเบิ่ง หืม ให้ใกล้วะ ตีบอกอืมข้าก็ซอยเลย ก็บอกอะไรกัน เห็นเขาไปข้างโตโอ้เขาก็ตกใจโอ้เจ้าเลย การนำไปไปการนำเดียวเนาะสู้นี่ไม่ได้เอาน้ำให้ได้คือเนี่ย คานได้ตรงนี้ เก็บเบียร์ตลอดไม่ได้เอาน้ำให้แล้วก็ ไปอาบเองเลย เก็บเริ่มมาไม่ได้ซื้อยากินนี่เลย ยากระแพงแพง อืมเมื่อยน้ำเด้เนาะ
ว่าบ่คูกา
มันเป็นอะไร ไปอันนั้นเอาซอยอะไรกัน มักใส่
เอ้ยมีหน้ามัดทุ่งมือให้แน่ สั่งบ่ อยากให้บอก บ่บ่ยังใส่ก็ได้ จะได้ใส่แล้วตัวเองเดี๋ยวเขาไปกินไหน ต้นซอยห้อมเหือดใจ แน่ใจว่าชิม จำแจ่วระวังนะ มีมีอ่ามากอย่างเกาะมารินไม้นำ
อืมอยากกินเลยบ่ ชิมมันดู
ชิมไปไหมคมนะเอ้ยไม่น่าบอกมาคม
ชิมแล้วมันก็ขม
อืม อืม
อืม
คมครับ คมมารินไม้แซ่บได้ใจ
แซ่บอยู่แต่ว่าขม
อืมมารินไม้ไหม เออ
แล้ว
อืม
เบื่อแค่สามเด้อ มันเป็นเกิน
เล็บมือก็งามงาม